ฟังก์ชันทุกจุดนะคะ เหมือนกันหมดเลยค่ะพี่ เหมือนกันยันเลขไมล์เหมือนกันยันราคานะคะ ด้านหลังตัวนี้นั่งสบายมากค่ะพี่ ตัวนี้นะคะเป็นปี สิบหก เขาจะเป็นหัวมิกกี้เมาส์มาให้นะคะ มันก็จะรองคอได้ได้สบายมากในการนั่งนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์มากๆ เหมาะกับครอบครัว เหมาะกับนักธุรกิจ เหมาะกับการเดินทางนะคะ ตอบโจทย์ได้มากๆ หวานบอกเลยว่ามันไม่มีความอึดอัดเลยคันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้หวานพามาดูรถคู่แฝดนะคะ คันนี้เป็น Deluxe นะคะ ทั้งสองคันเลย เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล คันนี้นะคะเป็น เอ สอง แล้วนะคะพี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวหวานจะให้มาดูนะคะ เป็นคู่แฝดยังไงดูภายนอกนะคะพี่ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังนะคะของปี สองพันสิบหก นะคะ ที่มีกล้องมาให้ด้วยนะคะข้างหน้านะคะพี่ อ่าอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือป้ายทะเบียน อ่า ป้ายทะเบียนคนละป้ายเลย แล้วข้างหน้านะคะเป็นไฟ multi-reflector อ่า ส่วนล้อนะคะ ล้อเป็นล้อมาจากโรงงานเลย อ่า ส่วนด้านข้างคุณพี่ๆเข้ามาข้างในเลยค่ะ อ่า หูกระจกทั้งสองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ อ่า เห็นไหม สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาคือกล้อง กล้องตัวนี้นะคะ มีทั้งซ้ายและขวาให้เลย อ่า ตัวนี้อยู่ฝั่งคนขับ ตัวนี้อยู่ฝั่งคนนั่งนะคะอ่าเข้ามาอีกนิดเข้ามาอีกนิดนี่ ดูประตูค่ะ ประตูคันนี้นะคะ เป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองข้าง เป็นประตูดูดให้ด้วยนะคะ พี่ๆอ่าตามมาตามมาเดี๋ยวหวานจะพาไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังมีอะไรให้บ้าง ข้างหลังตัวนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ให้มาทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะอ่าแล้วก็มีกล้องมองหลังมาด้วยอ่าอันนี้เขาให้ความปลอดภัยนะคะ ในการถอยเขาก็ถือว่าใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยอยู่อ่ายังไงเดี๋ยวหวานจะพาไปดูฟังก์ชันข้างในกันว่ามีอะไรบ้างตามหวานมา เดี๋ยวภายในนะคะ เดี๋ยวหวานจะพามาดูฝั่งคนขับก่อนนะคะอ่าฝั่งคนขับนะคะกรอบต่างๆที่เขามาเอามาให้นะคะ ตัวนี้เป็นกรอบลายไม้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีตัวประตูไฟฟ้านะคะ เพื่อความสะดวกสบายของคนขับเขาก็มีตัวนี้มาให้อ่ากดปิดเปิดได้จากตรงนี้เลย แล้วต่อมาเป็นฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมี cruise control มาให้ แล้วก็มี multi ต่างๆของอ่าพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ตัวนี้นะคะให้เป็น Navigator มา แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ touch screen ได้ ตัวนี้มีกล้องรอบคันด้วยนะคะพี่ๆ แอร์เป็นแอร์ออโต้ อ่ามีแอร์ออโต้เข้ามาให้ ตัวนี้ก็อ่าเหมือนที่หวานบอกเป็น Navigator นะคะ ตัวนี้นะคะให้กระจกตัดแสงด้วยด้วยมาด้วยนะคะพี่ ส่วนทะเบียนนะคะ เจ็ดเก้าเจ็ดสอง ต่างกันเลขไมล์คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบแปด นะคะพี่ ส่วนภายในนะคะ ตัวข้างหน้าเนี่ยเบาะถือว่าสภาพดีเลยนะคะพี่ สวยเลย ไม่มีเบาะขาดเบาะแตกนะคะอ่าส่วน มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตัวนี้อ่ะนั่งสบายมากค่ะพี่ นี่ตัวนี้นะคะเป็นปี สิบหก เขาจะเป็นหัวมิกกี้เมาส์มาให้นะคะ เวลานั่งหวานอาจจะนั่งไม่ถึงหน่อยนะ เพราะหวานตัวเตี้ยอ่ะแต่ถ้าคนที่เขาแบบว่าตัวสูงกว่าหวานอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะลองคอได้ได้สบายมากในการนั่งนะคะอ่ะเดี๋ยวนั่งไม่พอหันมาดูอีกนิด ตัวนี้นะคะ จอเป็นจอไฟฟ้านะคะ ลูกค้าอย่างงัดอย่างแงะนะคะ กดปุ่มตัวนี้เขาจะเลื่อนลงมาให้เราเลย หน้าจอตัวนี้นะคะเขาจะเชื่อมต่อกับจอข้างหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะดูพวกความบันเทิงต่างๆได้เลยนะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวหวานจะพามาดูแถวสามแถวที่หวานนั่งอยู่คือแถวสองเนาะอ่าพอแถวสามอ่าถ้าสมมุติลูกค้าไปไม่เยอะนะคะ ก็พับเบาะแบบนี้ได้เลย เพื่อที่การเดินเข้าเดินออกเนาะสะดวกสบายอ่าส่วนแถวสาม แถวสามก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่ก็เอนเอนนอนได้เลยนะคะ หวานก็มองว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์มาก เหมาะกับครอบครัวเหมาะกับการเดินทางหรือนักธุรกิจนะคะ เรามาดูแถวสุดท้ายกันบ้างนะคะพี่ คือตรงนี้หวานจะบอกก่อนคือตัวที่หวานรีวิวมาแถวหน้าๆเนี่ยคือเขาก็จะนั่งแบบเอนได้ใช่ไหมคะ แถวนี้ก็อาจจะนั่งตรงนิดนึงนะคะ ถามว่าเมื่อยไหมก็ไม่ถึงกับเมื่อยค่ะ ก็ถือว่านั่งได้สบายอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีใครกังวลเรื่องความเย็นนะคะ หวานบอกเลยว่าแอร์ทั่วถึงนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะคะ ก็เหมือนที่หวานบอกรถคันนี้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์มากๆ เหมาะกับครอบครัวเหมาะกับนักธุรกิจ เหมาะกับการเดินทางนะคะ ตอบโจทย์ได้มากๆ หัวเหลือๆค่ะพี่ขนาดแถวหลังแล้วนะ อ่าเห็นไหมหวานบอกเลยว่ามันไม่มีความอึดอัดเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวหวานจะพาไปดูข้างนอกกัน มาดูภายในกันนะคะ ที่หวานบอกว่าคู่แฝดแฝดยังไงบ้าง เบาะยังไม่แตกต่างจากคันเก่าเลยนะคะ หัวหมอนมิกกี้เมาส์นะคะ พวงมาลัยตัวนี้ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลย มีแตกต่างกันที่เดียวที่หวานแจ้งคือเลขไมล์นะคะ เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ที่แตกต่างกันไป ส่วนหน้าจอด้านข้างนะคะ หน้าจอให้มาเหมือนกันเลย เป็นทัชสกรีนนะคะ ระบบต่างๆเหมือนกันทุกอย่าง แอร์ออโต้ ระบบต่างๆ เหมือนกันทุกจุด ส่วนข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้านะคะ ที่หวานแจ้งไว้ ภายในอ่ะมาดูกันเลย หัวหมอนมิกกี้เมาส์แล้วก็เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนกันนะคะ ภายในก็แอร์ราวนะคะ เย็นสบายเหมือนกัน สำหรับนะคะสองคันนี้นะคะที่หวานรีวิวไปฟังก์ชันทุกจุดนะคะ เหมือนกันหมดเลยค่ะพี่ เหมือนกันยันเลขไมล์เหมือนกันยันราคานะคะอ่าแต่ถ้าใครมองหารถฮุนไดรุ่นอื่นนะคะ เรามีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คัน แต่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 ถ้าพี่ชอบสองรุ่นที่หวานรีวิวนะคะ หวานจะบอกเลยใครรีบมาก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะอ่าเราก็อยากให้พี่ๆรีบเข้ามาเนาะส่วนใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามานะคะ หวานมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่นะคะ ใครอยากปรึกษาเคสโทรมาหาน้องหวานได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษา หวานจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด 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 สี่ ห้า สอง ห้า โทรหาด้วยนะคะพี่ รออยู่นะคะ บ๊ายบาย